เรียกว่าสู่ช่อง Bike Garage จรัญสามสี่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ แล้วก็มาแนะนำปลอกแฮนด์ลายใหม่นะครับ ลาย DAYTONA Stainless Special นะครับผม ลายนี้จะเป็นเขาเรียกว่าลายข้าวหลามตัดนะ ซึ่งลายนี้มันจะเป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ของเราเนี่ยขายเป็นราคาย่อมเยานะครับผมราคา ที่จับต้องได้นะครับผมเพียงคู่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นเลยนะครับผม ตัวปลอกแฮนด์นะครับ นิ่มมือนะครับ smooth นะครับจับแล้วรู้สึกสบายมือกว่าปลอกแฮนด์เดิมแน่นอนนะครับผม ตัวชิ้นงานนะครับมีสีให้เลือก ห้า สีนะครับสำหรับล็อตนี้ มีสีแดง สีน้ำเงิน ม่วงนะครับผมที่ท็อปฮิตในตอนนี้เขียวนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่ามี ห้า สีนะครับ เข้ากับรถได้หลายสไตล์นะครับ ใส่ได้ทั้งทุกรุ่นนะครับผมถ้าสนใจสามารถกดสั่งซื้อนะครับ และกดลิงก์ปักหมุดนี้ได้เลย อีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ จะมีบิ๊กโปรโมชั่นพิเศษนะครับ กับทาง TikTok นะครับ ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม รวมถึงโค้ดการจัดส่งฟรี การจัดให้เลยนะครับสำหรับวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับผม วันเดียว วันเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมไปตามกัน ไว้เจอกันนะครับ ที่หน้าร้านนะครับ หน้าร้านเราอยู่จรัญสามสิบสี่ติดถนนใหญ่นะครับ ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ เจอกัน